ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้วัน เสาร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนโนนเขวาครับพี่น้องนะครับ นะครับ จุดที่พี่น้องเห็น อยู่นี่เขาเรียกว่าประตู ประตูน้ำครับพี่น้องระบายลงลำน้ำพรมนะครับ ของอ่าอ่างเก็บน้ำน้ำพรม หรือบ้านเฮาเอิ้นเขื่อนโนนเขวานี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ อ่างเก็บน้ำน้ำพรมนะครับ นะครับทำหน้าที่นะครับ อ่าปล่อยน้ำลงลำน้ำพรมนะครับ พี่น้องครับนี่ ไปเข้าตัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับอำเภอ ภูเขียว บ้านแท่นนะครับ แล้วก็ลงไปที่ นะครับอำเภอหนองเรือแล้วก็ไหลลงไปที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ประตูน้ำ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะพี่น้องมีทั้งหมดสี่บานนะครับ ถ้าเปิดแบบ นะครับเปิด ทุกบานนะเปิดนะครับ เปิดระบายน้ำเต็มที่มันจะได้ประมาณ เก้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับพี่น้อง ส่วนในคลองระบายน้ำ ฝั่งขวานะครับนะครับ ก็จะเปิด นะครับ ระบายน้ำได้อยู่ที่ประมาณนะครับ ห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่น้อง ส่วนคลองระบายน้ำฝั่งซ้ายนะครับก็ นะครับ ระบายน้ำได้อยู่อยู่ที่ นะครับห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับลำน้ำสาขาหลักของ นะครับอำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ จุดเริ่มต้นของนะครับ ลำน้ำผมก็อยู่พุ่นละพี่น้องนะครับ อยู่ส่วน ส่วนบนของไอ้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวครับพี่น้องนะครับ ในพื้นที่เขตอำเภอคอนสาร นะครับ จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ จุดนั้นจุดนั้นนะที่เป็นนะครับ นะครับ ที่ตั้งของเนี่ยพี่เนี่ยพี่น้องมันคาบเกี่ยวกันระหว่างนี่แหละพี่น้องอำเภอ เกษตรสมบูรณ์กับอำเภอคอนสารพี่น้องก็คือนะครับ ส่วนหัวก็อยู่ใน นี่แหละพี่น้องเขื่อนจุฬาภรณ์ครับพี่น้องนะครับเขื่อน จุฬาภรณ์นะครับ นะครับ สมัยก่อนก็เอื้อนเขื่อนน้ำผมนี่แหละพี่น้องนะครับ เป็นจุดเป็นเขื่อนแรกเลยนะครับ เปิด เปิด ดำเนินการช่วงแรกๆในปีสองห้าหนึ่งห้าละพี่น้องนะครับสองห้าหนึ่งห้าเขื่อนจุฬาภรณ์แล้วก็ ยังคอยมาสั่งเขื่อนห้วยกุม ช่วงหลังครับพี่น้องนะครับ เขื่อนห้วยกุมมันจะเป็นเป็นช่องเขานะครับ เขื่อนห้วยกุมมีความจุอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องส่วนเขื่อนจุฬาภรณ์ก็ นะครับ มีความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องนะครับปีนี้น้ำก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุ ของไอ้เขื่อนจุฬาภรณ์พี่น้องส่วนเขื่อนห้วยกุมก็ นะครับเนื่องจากว่าเป็นในเขื่อนขนาดน้อยมันก็เต็มพี่น้องนะครับเต็มอยู่นะครับ นะครับส่วนเขื่อนที่เห็นอยู่นี่เป็นเขื่อนคล้ายๆว่าเขื่อนทดน้ำนะพี่น้อง นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำพรมหรือเขื่อนโนนเขวาทำหน้าที่ นะครับทดน้ำพี่น้องนะครับทดน้ำให้ ไปให้พี่น้องเขาที่อยู่ของ ของชลประทานฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาพี่น้องแล้วก็ปล่อยน้ำลงลำน้ำพรม นะครับคอยทำหน้าที่จัดสรรพี่น้อง นะครับอ่างเก็บน้ำน้ำพรมหรือเขื่อนโนนเขวานี่ก็อยู่ในความดูแลของสำนัก ชลประทานที่หกครับพี่น้องนะครับ ของ กรมกรมชลประทานกรมชลประทานก็สังกัดกระทรวงกระทรวงเกษตร นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับพี่น้องส่วน นะครับเขื่อนจุฬาภรณ์กับเขื่อนห้วยกุมกันนะครับ อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพี่น้องเป็นเป็นรัฐวิสาหเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งรัฐบาล นะครับเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนี่ นะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้มามาเบิ้งไอ้เขาเปิดน้ำพี่น้องก็เลยมามื้อนี้ครับนี่เมื่อวานนี้สิบเอ็ด นะครับอ่า สิบเอ็ด มกราคมหกแปดนะครับมีการเปิดประตูระบายน้ำลงลำน้ำผมพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านมาตัวอำเภอ เกษตรสมบูรณ์ก็ ปรากฏว่านะครับพี่น้องปรากฏว่านะครับน้ำก็ฮอดแล้วพี่น้อง สงสัยฮอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องน้ำนะครับน้ำฮอดแต่เมื่อคืนนี่นะครับ หลังจากที่เขาเปิดคลองระบายน้ำฝั่งขวาพี่น้องช่วงวันที่ อ่า ยี่สิบสองว่าพี่น้องยี่สิบสองธันวาคมนะครับแล้วก็ปิด คลองฝั่งขวานะครับซึ่งจะไปเขต นะครับ สาพลท้องบ้านบัวนะพี่น้องนะครับไปทั้งพุ่นบ้านเดือนะพี่น้องนะครับ หลังจากเปิดฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยกับปิดแล้วก็มาเปิดฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็ไป นะกุดล้อโนนทอง บ้านเป้าครับพี่น้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปิด คลองซอยฝั่งซ้ายแล้วพี่น้องตอนนี้คือเปิดประตูน้ำลงผมพี่น้องครับนี่ จะเปิดวันวันที่สิบเอ็ด มกราคมนะครับพี่น้องถึงวันที่สิบเก้า มกราคมหกแปดพี่น้องครับนี่ ก็ นะครับน้ำชุดนี้ก็เปิดมาประมาณสิบล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องก็คิดว่ามันน่าสิฮอด นะครับฮอดพี่น้องเฮาที่อยู่ที่ นะครับอำเภอเกษตรนะครับอำเภอภูเขียวพี่น้อง นะครับบ้านแทนพุ่นละพี่น้องไหลลงไปพุ่นนะครับนี่นะครับระวังระวังทางกับที่ผ่านมากับตำบลกุลละ ตำบลโนนทองก็เห็นพี่น้องเขานี่ นะครับ เห็นน้ำปังกันหลายอยู่พี่น้องนะครับเห็นน้ำปังกันหลายอยู่นะครับเพราะฉะนั้น นะครับพี่น้องที่ นะครับอยู่ติดกับลำน้ำผมกันเนี่ยพี่น้องนี่นะครับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง ของแท้ของจริงพี่น้องครับนี่นะครับนี่นี่มาปล่อยมาปล่อยทั้งสี่ประตูเลยพี่น้อง ปกติบางเทีเพิ่งกะที่เปิด สองบานเนี่ยเสียพี่น้องปิดสองบานแต่นี่เพิ่งเปิดสี่บานเลยพี่น้องครับนี่ นะครับปริมาณน้ำ นะครับสิบล้าน ลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันก็สำคัญ โน้นเขา สามเขื่อนละพี่น้องนะครับ สำคัญโน้นเขาสามเขื่อนแต่ว่าเขื่อนโนนเขวามีความจุอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องนะครับนี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่น้ำคือชีวิต การเกษตรเขานี่พี่น้องเอ้ยถ้าเกิดบ่มีน้ำนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องนึกถึงนะครับพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วพี่น้อง นะครับ ที่เพิ่นได้ นะครับสร้างเขื่อนนะครับ เขื่อนจุฬาภรณ์หรือเขื่อนน้ำผมเนี่ยพี่น้องขึ้นในปีนะครับเปิดดำเนินการในปีสองห้าหนึ่งห้า นะครับแล้วก็มาสร้างเขื่อนห้วยกุ้มแล้วก็มาเฮ็ด เนี่ยพี่น้องอ่างเก็บน้ำ น้ำพรมหรือเขื่อนโนนเขวาเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ก็เลยชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ก็เลยมีน้ำใส่นะพี่น้องครับนี่ในช่วงฤดูแล้ง ทำการเกษตรนะพี่น้องครับนี่เอาพี่น้องเบิ้งดูครับนี่ เห็นน้ำแล้วรู้สึกสดชื่นนะพี่น้องนะครับเดี๋ยว นะครับอาจอาจจะขึ้นไปเบิ้งน้ำอยู่บ้านแก้งตัดไสพี่น้องมันจะเป็นช่องเขา ลงมาจากเขื่อนห้วยกุ้มพี่น้องครับไปดูครับว่า นะครับน้ำ เพิ่นเปิดลงมาช่องนั้นน่ะน้ำมันไหลมันไหนพี่น้องแล้วมีการล่องแกง ห่วงยางกันบ่นะครับปกติแล้วถ้าเกิดปล่อยน้ำลงมาหลายๆนี่ นะครับสิมีการการประชาสัมพันธ์ให้คนไปเที่ยวด้วยพี่น้องแต่ว่าอากาศมันหนาวพี่นี่พี่น้อง อากาศหนาวก็บอกว่านะครับอากาศหนาวเย็นๆเนี่ยมันที่ฮอดวันที่สิบเก้าได้พี่น้อง หลังจากนั้นแล้วนี่นะครับอากาศมันอาจจะอุ่นขึ้นพี่น้องครับเนี่ยที่อุ่นขึ้น เห็นว่าพี่น้องน้ำบักหลายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นะครับ นะครับผ่านมาตัวเกษตรสมบูรณ์อำเภอเกษตรอำเภอเมืองเกษตรสมบูรณ์นะพี่น้อง ผมเห็นน้ำไปฮอดแล้วพี่น้องนะครับ แต่ระหว่างทางมันกับมีฝายมีหยังอยู่หลายพี่น้องนะครับ พี่น้องที่อยู่ติดลำน้ำผมนะครับอยู่เขต นะครับตำบล กุดล้อเนี่ยบ่รู้ว่าน้ำไปฮอดยังพี่น้องให้สงสัยจะฮอดมื้อนี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลำน้ำสาขาย่อยออกจากลำน้ำผมก็อาจจะล้อจาก มือสองมือพี่น้องยังค่อยซี่ฮอดนะครับผมก็เห็นน้ำแล้วก็สบายใจพี่น้องครับนี่น้ำเปิด เปิดหลายพี่น้องเปิดสี่บานเลยพี่น้องครับนี่ นะครับเปิดเปิดสี่บานเลย นะครับ นะครับเปิดประตูสี่บานเลยพี่น้องเอ้ยนี่เอานี่เอา บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำกันนี่ ผมผมขึ้นไปเบิ้งไอ้ ตัวสันเขื่อนเหมือนกันกะ น้ำเต็มเปี้ยเลยพี่น้องแสดงว่าน้ำเปิดลงมาจากนะครับเขื่อนห้วยกุบนี่หลายพี่น้องเปิดลงมา นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ้งสันเขื่อนพี่น้องไปเบิ้งพี่น้องเขาตกปลากัน แล้วก็มีการล่องแพนะพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนำกันพี่น้องครับนี่นะครับนี่คือเห็น นั่นเป็นสะดุ้งพี่น้องเอื้อนย้อยยักษ์สะดุ้งพี่น้องนะนะครับกับบ่เห็นนี่ไผมายกวันไหนพี่น้องไอ้นี่ ปกติแล้วเวลาเปิดน้ำออกนี่ สิเห็นพี่น้องเขามาหว่านแหได้พี่น้องนี่ นะครับก็เลยเอ๊นะครับบ่เห็นพี่น้องไอ้นี่ เนี่ยมันจะมีป่าออกมาจากเขื่อนโนนขวาวพี่น้องนะครับนี่ป่าออกมาจากเขื่อนโนนขวาวมันจะเลียนน้ำ นะครับโดยเฉพาะป่าขาวสอยพี่น้องครับนี่นะครับนี่ หรือว่าน้ำมันเปิด แห้งอยู่พี่น้องเขาก็เลยยังไม่ได้ทันมาบ้านแหพี่น้องนี่น้ำมันแห้งโพดพี่น้องว่าครับลง ลงวันแหบ่ได้ครับนี่ หรือเขาเปิดเบาๆลดปริมาณลงพุ่นละตอนท้ายๆพี่น้องนะครับ นะครับตอนท้ายๆอาจจะมีเห็นพี่น้องเขามาว่านแหพี่น้องครับนี่มาว่านแห เนี่ยพี่น้องดูครับนี่ อ่างเก็บน้ำน้ำพรมเขื่อนโนนขวาวเปิดประตูระบายน้ำครับพี่น้องครับนี่เปิดทั้งสี่บานเลยนะครับนี่เปิดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพี่น้องวันนี้วันที่สิบสองนะครับ นะครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เก้าเมื่อพี่น้องนะครับเบิ่งดูครับว่าน้ำไปฮอด พี่น้องเขาจะยืมอำเภอภูเขียวเนี่ยน้ำฮอดว่าพี่น้องนะครับน้ำไปฮอดทันบ่ นะครับ เราจะขึ้นไปเบิ่งเบิ่งด้านบนพี่น้องครับนี่เบิ่งด้านบนนะครับ จะดูด้านบน นี่เป็นบริเวณ สันเขื่อนครับพี่น้องครับนี่ นะเป็นบริเวณสันเขื่อนนะครับเราจะเดิน นี่พี่น้องนะครับ เนี่ยประตูระบายน้ำนะครับ บานที่หนึ่งพี่น้องครับนี่บานที่หนึ่ง นะครับ เป็นลวดสลิงพี่น้องนี่ระบบ ไฟฟ้าพี่น้อง มอเตอร์นี่บานที่สองพี่น้องบานที่สอง นะครับ อันนี้เป็นบานที่สามพี่น้องครับนี่บานที่สามเป็นลวดสลิงพี่น้องยกประตู ขึ้นซ้ายขวานะครับ นะครับ อันนี้เป็นบานที่สี่พี่น้องครับนี่นะครับลวดสลิง ใช้ระบบ มอเตอร์อะไรพี่น้องนี่นะครับ เป็นลวดสลิง มอเตอร์ นี่บรรยากาศนะพี่น้องเขื่อนโนนขวาวพี่น้องนี่ พุ่นพี่น้องเอ้ยเลี้ยวไปพุ่นด้านล่าง นะครับน้ำคือชีวิตพี่น้องนะครับ ว่ามีน้ำนี่เฮ็ดอย่างไว้เลยพี่น้องการเกษตรเฮานี่นะครับ โชคดีพี่น้อง นะครับโชคดีที่นี่แหละพี่น้องเป็น โครงการในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นได้เฮ็ดไว้พี่น้องนะครับตั้งแต่ นะครับเขื่อน นะครับเขื่อนจุฬาภรณ์พี่น้องนะครับ เขื่อนห้วยกุมแล้วก็มาอ่างเก็บน้ำน้ำพรมหรือเขื่อนโนนขอวิไลพี่น้องนี่ นี่พี่น้องควายของพี่น้องเขาที่ปล่อยมาเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องนี่ นะครับนี่ คุณพี่น้องนี่เห็นว่าควายลงไปกินน้ำ พี่น้อง ระบบการปล่อยพี่น้องนี่ นะครับปล่อยเลี้ยงแบบ ธรรมชาติเลยพี่น้องครับนี่เอานี่ นะครับฝูงนี่พี่น้องนี่ควายพี่น้องเขาแถวนี้นะครับนี่คุณ นะครับ คุณกาโอ้คุณน้องไอ้บรรยากาศล่องแพพี่น้องครับนั่นล่องแพ ล่องแพของน่าจะเป็นของส่วนของอบตโนนท้องอ่ะพี่น้องนะครับมีอาหารเครื่องดื่มพร้อม พี่น้องที่สนใจกันนะครับเรียนเชิญมาท่องเที่ยวเขื่อนโนนขวาวเรียไปไกลๆนะพุ่นก็จะเป็น นะครับ เป็นไอ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวครับพี่น้องนั่นนั่นเป็นหน่วยอนุรักษ์ นะครับเป็นหน่วยอนุรักษ์ครับพี่น้องนั่นหน่วยอนุรักษ์ ของกรมป่าไม้พี่น้องนะครับนี่ กรมอุทยานมาได้พี่น้องกรมอุทยานนะครับ นี่นะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ สัตว์ป่าภูเขียวพี่น้องนี่นะครับบรรยากาศโอ้ลมเย็นพี่น้องอากาศที่หนาว นะครับฮอดวันที่สิบเก้าแล้วพี่น้องหลังจากนั้นเราก็สิอากาศก็สิเริ่มอุ่นขึ้นจากน้อยนึงครับพี่น้อง อากาศหนาวๆนะครับจะ อยู่กับเขาถึงคุณล่ะพี่น้อง วันที่สิบสิบเก้าพี่น้องหลังจากนั้นเราก็สิอุ่นขึ้นน้อยนึงนะครับ อุ่นขึ้นน้อยนึง นี่พี่น้องบรรยากาศเขื่อนโนนขวาวพี่น้องนี่นะครับ บรรยากาศเดี๋ยวจะเดินไปดู บริเวณที่เขาตกปลาจากน้อยนึงพี่น้องครับนี่ นี่ นี่พี่น้องเขื่อนโนนเขวาครับเนี่ย นะครับเขื่อนโนนเขวานะครับ นี่พาพี่น้องไปเที่ยว บ้านแก้งตาดไสอย่างน้อยพี่น้องครับนี่เนี่ยเป็น นะครับประตูระบายน้ำลงลำน้ำพรมพี่น้องนะครับถ้าเกิดเปิด หมดทั้งสี่บานนี่นะครับ อัตราการไหลอยู่ที่ประมาณเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่น้องครับนี่ถ้าเกิดนะครับช่วงน้ำเต็มๆหลายๆเนี่ยเพิ่นจะเปิดทั้งสี่บานพี่น้องครับนี่ เปิดลงไปด้านล่าง นะครับเป็นลวดสลิงพี่น้องเนี่ยเป็นลวดสลิงแล้วก็มี มอเตอร์พี่น้องในการยก เนี่ยพี่น้องบานหนึ่งนี่ นี่บานที่สองนี่นะครับ บานที่สองนี่ครับ ใช้มอเตอร์ยกนะครับนี่บานที่สามพี่น้องนี่บานที่สาม นะครับ นี่บานที่สี่พี่น้องครับนี่บานที่สี่ นะครับ นะครับ มาดูไอ้นะครับ เขาเรียกว่าฝายน้ำล้นเนี่ยพี่น้องนะครับบ้านเราเอิ้นฝายน้ำล้นแหละนะครับ นะครับ ภาษา ศัพท์เทคนิคเขาเอิ้นสปริงเวย์นะพี่น้องครับเนี่ยก็คือ เวลานะครับ น้ำมันหลายๆมันระบายลง นะครับ ประตูน้ำบ่ทันนะพี่น้องมันก็จะล้นออกสปริงเวย์แหละพี่น้องเนี่ย นะครับสปริงเวย์ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับแสดงว่าน้ำ ที่เขาระบายลงมาจากเขื่อน ห้วยกุ้มเนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยมันมันหลายมันก็เลยล้นลงมาพี่น้องครับนี่ ปกติมันสิบ่ล้นได้พี่น้องเนี่ยมันสิอยู่ลงไปจากขอบนี่ประมาณ เป็นศอกแล้วพี่น้องนี่แต่ว่านี่เนี่ยนะครับปิมพี่น้องปิม เนี่ยปิมพี่น้องปิม เป็นตาเบ็ดมาใส่ได้พี่น้องเนี่ยครับนี่ใส่ ปลาตองพี่น้องผมว่านี่น่าจะมีปลาตองปลาคอใหญ่นี่ ปุ่นพี่น้องเอ้ยนี่เอา นี่ นี่ น้ำพี่น้องดูนี่ เต็มเปี้ยเลยพี่น้องนี่ นี่โอ้น้ำเป็นตาเล่นน้ำได้พี่น้องกันอากาศร้อนเนี่ย ช่วงสงกรานต์น้ำเต็มที่ว่าพี่น้องกันน้ำเต็มเป็นตามาเล่นอยู่เด้นี่ นะครับแต่ว่าเพิ่นจะเปิดน้ำแค่นี่แหละพี่น้องมกรากุมภา นะครับบ่รู้ว่ามีนาที่เปิดว่าพี่น้องนะครับ เมษาก็จะเปิดลงมา ไว้เขื่อน โนนขวาวก็ได้พี่น้องนะครับเพื่อมีกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยว นะครับ ล่องแพนะพี่น้องนะครับนี่ ช่วงนี้จะเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวล่องแพของเขื่อน โนนขวาวพี่น้องนะครับนี่จะมีแพอยู่สองจุด จุดหนึ่งจะเป็นของนี่นะพี่น้อง อบตโนนทองอีกจุดหนึ่งจะเป็นส่วนส่วนของ นะครับ กรมชลประทานบ่พี่น้องพื้นที่นะครับนี่นะครับที่เป็นแพดังเดิม ติดกันเลยพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมัก ที่เขาที่เขามาเที่ยวส่วนที่เป็นเขื่อนโนนเขวาก็ได้พี่น้องหรือจะไป นะครับ ไปคลองอบตโนนทองก็ได้พี่น้องนี่นะครับนี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งน้ำดูเอาเนี่ย นี่พี่น้องเอ้าดูน้ำดูน้ำ โอ้น้ำล้นลงมาพี่น้องเอ้ยนี่นะครับพี่น้องครับพุ่นเอ้า ที่จังใดเลยพี่น้องนี่ ผมเบิ่งแล้วมันน้ำท่วมน้ำท่วมเขาที่พี่น้องเนี่ยน้ำล้นลงไปนี่ มีหม่องระบายออกหรอพี่น้อง ปกติมันจะมีท่อระบายลงไปบ่เนี่ยพี่น้องแต่เบิ่งสังเกตแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย ผมว่าน้ำท่วมเขาเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ครับเขียวๆเนี่ยคือพอดีแต่ว่าที่มันเหลียวไปแล้วเป็นพื้นน้ำนี่ คล้ายๆน้ำมันท่วมเขาพี่น้องเนี่ยแม่นบ่ครับเนี่ย มางวดที่แล้วเนี่ยบ่มีน้ำเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ยมางวดที่แล้วบ่มีน้ำพี่น้อง บ่มีน้ำบ่มีน้ำครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวไปเป็นพื้นน้ำเนี่ยพี่น้อง ที่มันเขียวๆเนี่ยคือ นะครับเขามันพ้นน้ำแล้วนะที่มันเหลียวบ่เห็นเขาเลยพี่น้องนี่ซ้ำน้ำท่วมเขาเด้พี่น้องนี่ นะครับน้ำท่วมเขา บ่รู้ว่าเพิ่นปิดไว้ มีหม่องเปิดระบายลงไปข้างล่างว่าพี่น้องเนี่ยนะครับ ผมดูทรงแล้วเนี่ยมัน น้ำท่วมเขาบางส่วนพี่น้อง ปกติมันไม่ค่อยล้นนี่พี่น้องแสดงว่าน้ำที่เปิดลงมาจากด้านบนมันหลายพี่น้องนะครับมันหลาย มันหลายมันก็เลยล้นออกสปริงเวย์อัน ฝายน้ำล้นนี่ถ้าเกิดนะครับ มันระบายน้ำได้ประมาณนะครับ หกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้พี่น้องนี่นะครับ ประตูน้ำใหญ่ทั้งสี่บานเนี่ยเปิดเต็มที่ได้เก้าร้อย นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับคลองระบายน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับก็เปิดเปิดระบายได้ที่ประมาณนะครับห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเห็นไหมพี่น้อง ลำน้ำพรมนี่นะครับ นะครับ เปิดทั้งสี่บานเนี่ยได้หลายกระมูเลยพี่น้องนะครับเนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ้งบรรยากาศ นะครับ แนวสันเขื่อนสปริงเวย์ฝายน้ำล้นของเขื่อนโนนเขวาพี่น้องช่วงน้ำมากหลายๆเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยปัจจยาน เราจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งเนี่ยก็ ปีที่แล้วมัน น้ำมันบ่มากพี่น้อง น้ำบ่มากครับปีแล้วน้ำน้ำบ่มากนะครับน้ำพอดีพอดี ปีนี้พยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าน้ำที่พอดีคืออันนี้พี่น้องน้ำที่ใกล้เคียงกับปี หกเจ็ดปีที่แล้วพี่น้องปีนี้ปีหกแปดส่วนปี นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าน้ำมันสิหลายพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับคำพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนะครับ คาดการณ์ นะครับ อีกทีหนึ่งพี่น้องครับนี่ พี่น้องคุณพี่น้องเอ้ยเซียนเบ็ดนะครับเพิ่นเอาแพเบียงพี่น้องเนี่ย เพิ่นเอาเรือมาเรือเรือตกปลาอะไรพี่น้องเนี่ย ถือว่าจะติดเครื่องยนต์นะพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยนั่นเนี่ยครับ ถือว่าจะมีจะมีเครื่องยนต์เรือเอาเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่พี่น้องเนี่ย เนี่ยลักษณะเป็น เป็นเรือแพพี่น้องเป็นเรือเนี่ยมีเครื่องยนต์เนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ย นะครับ นั่นแหละพี่น้อง ติดเครื่องยนต์ไว้พี่น้องนี่นะครับนี่ นะครับเนี่ย เซียนเซียนป่าพี่น้องเซียนเบ็ดนะครับ นี่ครับนี่ ลักษณะเป็นเป็นแพ แพเรือ แสดงว่าจอดพุ่นละพี่น้องเนี่ยจอดอยู่ครับส่วนของ นะครับ อาจจะเป็นส่วนของ สำนักชลประทานที่หกที่พี่น้องอยู่ข้างใน นะครับนี่ นะครับ ส่วนของเขื่อนโนนเขวาเนี่ยพี่น้องก็มีการปรับปรุง นะครับเฮ็ด ประตูรั้วประตูหยังเนี่ยพี่น้องใส่เป็นนโยบายเพิ่นที่ปรับปรุงนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละพี่น้องนะครับ สถานที่ราชการ นะครับ ของกรมชลประทานนะครับสังสังกัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พี่น้องเนี่ยนะครับ เนี่ยพี่น้องมึงดูครับน้ำพี่น้องนี่นี่เอาเอา ตอนบ่มีก็แห้งจะได้พี่น้องเอ้ยพอตอนมีพี่น้องเบิ่งดูแนวเนี่ย ล่นลงไปท่วมเขาด้านล่างเลยพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่พี่น้อง นะครับ ส่วนที่มันโผล่ออกมาก็รอดไปพี่น้องเนี่ยแต่ว่าส่วนที่มัน จมน้ำอยู่ยังไหนพี่น้องเนี่ยนะครับ นะครับ ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยเพิ่นว่านเบิดแล้วนะพี่น้องเนี่ยว่านเบิดแล้วนะครับ นี่พอน้ำมันมาหลายท่วมเลยพี่น้องเลยเนี่ยนะครับ